จะกินข้าว จะจะกินข้าว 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 จะจะกินข้าว
กินข้าว เจ๊กินข้าว
เอากินข้าว
เอากินข้าว กินข้าววันเดท
จะจะกินข้าว
Leo
อืมจะกินเลยลูก
ฮะ
จะจะกินข้าว
什么
จะจะหิวข้าว
เจ๊เจ๊หิวข้าว
ตักข้าวทำดูดิข้าวให้กล้องดูดิ
ไอ้หิว จะจะหิวข้าว
อืม ค่ะตักข้าวกิน
โอ้
หิวกะ
เจ๊เจ๊หิวข้าว
มันหิวข้าวกินข้าว
อืม
อ๋อกินข้าว
จะจะกินข้าว
เจ๊เจ๊กินข้าว โอ้
โอ้เก่ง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 เลยตักข้าวกิน
กินจัง อืม อร่อยไหม นี่กินข้าวเอง
กินข้าว
กินข้าว
ใจ
กิน
อืม
กินไหม กินผัก
อืมใจ
กินข้าว
อืม
โอ้
เกีย
เคแบบกินเคแบบ นี่กินเคแบบ
เกีย ป๊าป๊า
นะ ป๊าป๊าไม่กินนี่กิน
มากิน
นี่กินนี่กิน
มากิน อืม ป๊าป๊ากินข้าว
อืมป๊าป๊ากินข้าว
กินแล้ว
กินข้าว
มามา
อืมนี่มามัม
มามามาข้าว
นี่ของโอโอ นี่ของนี่
ตรงนี้
เอ๊ะใช่ไหม
มามาตรงนี้
มันมันของนี่
ดีมาก
อืมใช่ไหม
มามา มามา ของเออ
มันมันของโอ
เดิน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 
ครับผม
นี่ชอบกินแตงกวา
เดินเดิน
ยังไม่ได้เช็ดมือเลยเอามือออก
เดิน
เดี๋ยวเอาทีสอง
อ๋อ
อย่างนี้นะ
กินแตงกวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยค่ะ
อาการ เยอะที่เปิด
อือหือ